สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันศุกร์ที่ สิบห้า นะครับ สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้ครับมีลูกค้าเข้ามาอ่าเป็นแผ่นเกมนะครับหนึ่งรายนะ ก็เกม Battle Hunter นะครับนะ ก็ลูกค้ารายเดิมอะที่สั่งชอบสั่งหนึ่งทีละเกม แล้วก็ไม่ยอมใช้โค้ดนะลูกค้าเนี่ยวันนี้ก็อัตราการใช้โค้ดของลูกค้าเนี่ยสองรายไม่ใช้เลยนะครับนี่รายหนึ่งที่บอก Battle Hunter นะครับ ลูกค้าเจ้าประจำเลยเนี่ย จ่ายค่าส่งนะครับ ไม่ยอมใช้โค้ดอะไร จ่ายค่าส่ง ไม่ยอมใช้ส่วนลดนะค่าส่งก็ไม่ยอมใช้โค้ดส่งฟรี นะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งก็ สั่งบทสรุปมานะครับ ก็จ่ายค่าส่งเหมือนกันไม่ใช้โค้ดเนี่ย ผมถึงบอกอัตราการใช้โค้ดของลูกค้าผม จริงๆอ่ะสี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆแหละ นะครับเนี่ยจ่ายค่าสินค้าจ่ายค่าของไม่ยอมใช้โค้ดนะ เออแต่เกมของค่ายเนี้ยสนุกนะไอ้ค่าย เอ วัน เนี่ย ค่าย เอ วัน เนี่ย สนุกสนุกทุกเกมเลยนะเท่าที่ผมลองลองแผ่นมานะ ไอ้ค่ายเนี้ยใช้ได้เลย ทำเกมออกมาสนุก นะก็เกมนี้ Battle Hunter นะครับ มันจะเป็นเกมอะไรนะผมลืมละ มันเกมแนวอะไรวะนักนักสืบหรือยังไงไม่รู้ว่าหาหาสมบัติอ่ะเออ มี option มี status recover accept mission accept mission ไม่ได้ต้อง register ก่อน ต้องสร้างโปรไฟล์ก่อน เคย เหมือนเคยลองให้แล้วนะตอนนั้น ไปทีหนึ่งจำได้ว่ามันสนุก อัพค่าพลัง นี่ค่า move หนัว movement เนาะ มันไม่ไม่บอกด้วยนะ มันบอกแค่ in case เอ็ม วี มันไม่ยอมบอกเป็นชื่อเต็มว่า เอ็ม วี คืออะไร movement มั้ง อ๋อสามถึงจะบวกหนึ่ง ต้องอัพสามถึงจะบวกหนึ่ง attack defense เอช พี อ๋อ attack นี่ตามไอ้นี่เลย defense ก็ตามไอ้นี่ ฮะ เดี๋ยว defense ทุกสามได้หนึ่ง อืม เอช พี แต้มละแต้มละสามเลย อย่างนี้เวลามันอัพเลเวลมันก็มี มีแต้มเหลือให้แหละ มันก็อัพต่ออัพต่อเรื่อยๆ Attack แต้มละหนึ่งเลย อ่ะตามนี้ไป เลือกอาชีพ อ่าเลือกเลือกรูปลักษณ์ตัวละครก่อน ไอหัวตั้งเนี่ย เดี๋ยว แล้วก็มีเลือก color ด้วย อืม เอาสีจี๊ดจ๊าดหน่อยสีจี๊ดจ๊าดเนี่ย นะแล้วก็ save load view แล้วก็ remove ไม่มีอะไร แล้ว back กลับไปไงวะ โอเค ไปรับภารกิจอ่ะ รับภารกิจ ปึ๊บ ลูกี้ First job ให้ไปไฟล์อะไรเหมือนกับหินน่ะ ก้อนหนึ่ง The Metal อ๋อเหล็ก ก้อนเหล็กอะ แล้วไปหาจากไหนวะ First job ภารกิจแรก โอ้มันอยู่ตรงไหนล่ะ มันมีคนอื่นมาแข่งกับเราด้วยนะเนี่ยสี่คนมันจะเหมือนกับเป็นเกมกระดานอะแข่งกันหาสมบัติ เดินแล้วก็มีไปสู้กันเนาะเกมมันเขามันก็เข้าใจทำดี อันนี้ movement เดินวาง stun trap เพิ่มหลบหลีกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ movement บวกหนึ่งอ้าวมันเหมือนกับการ์ดเหรอการ์ดแจกให้เรา มีใช้ได้ movement ได้อีกหนึ่งวางเอ่อเพิ่มหลบหลีกแล้วก็วาง stun trap อันไออันนั้นใช้ไม่ได้อันนั้นน่าจะใช้ตอนต่อสู้กับการ์ดเนี้ยมันเว้นไม่ให้เลือกเห็นไหม น่าจะต่อสู้แล้วบวกโจมตีอีกสี่มั้ง มันมีการ์ดให้เราจั่วห้าใบอ่าเราใช้ movement เบิกหนึ่ง ก็เดินได้ท่านี้ อ่ะ ตาไอคนหนึ่ง จั่วโอ้มันได้เดินได้บวกสองเลยเหรอ ไปเปิดกล่องละ อ๋อกล่องพวกนี้กล่องสมบัติหมดเลยเหรอนี่มันก็ไอ้นี่ก็ไปเปิด โอ้โหเดือบนบวกสามอ้าว หนึ่งแล้วบวกสามเหรอ อ่าเราละได้อะไรบ้างวะ ได้ได้ attack สามเพิ่มมา <laughs> อุ้ยแต่เรา attack attack แรงอ่ะถ้าเกิดว่า มีใครมาอัดเอ้ได้สู้อ่ะ เอาเลยผมจะไปเดินไม่ถึงว่ะไม่ถึงกล่องไอ้อันเนี้ยขาดอีกนิดเดียว เสียดายว่ะ จะไปเปิดกล่องซะหน่อยไอ้นี่ก็จะไปเอากล่อง มันจะมีเนี่ยที่บอกเป็นสี่คนนะเนาะเล่นกันไปหาสมบัติตามที่เขาต้องการนะเนาะ แล้วหาเจอแล้วชนะเลยเปล่าวะ หรือว่าต้องเอาไปส่งก่อนแล้วก็อย่างที่บอกในระหว่างส่งก็มันจะมีคนอื่นแย่ง เฮ้ยแล้วมันไม่มี attack บวกหกไอเดินเดินแล้วอะ หรือว่ามันไม่ใช่การ์ดอ๋อไม่ใช่การ์ดก็มี วางวาง stun trap ก็อดเดินอะ ไปเปิดแล้วจะเดินอะ ขอเดินเออ เฮ้ยมันมีถึงเมื่อวะสู้กับมันไม่เอาเอาของกันเฮ้ยนี่ไงหิน เจอพอดีเลย ไอ้ไอ้ด้านต้องมาสู้กับเราแน่เลยมาแย่งเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย มันทำอะไรวะ นี่ไงนี่ไง อ้าวมึงสดใช่ไหม เรามีเรามีไอ้นี่เนี่ยเอ้ยมันได้อัดก่อนวะ มียอมแพ้ <laughs> แล้วก็มีตั้งการ์ดมีหนี แล้วก็ counter attack สวน counter attack สวนด้วย อันนี้ defense บวกสี่อ๋ออุ้ยนี่ defense บวกหก เรา อุ้ย defense เราเท่าไหร่วะ defense เราสองเองอุ้ยแต่มัน attack สองงั้นไม่ตายหรอกงั้นสวนให้มันตาย attack สี่มันก็ พลังสิบเก้าเออพลังมันเยอะอยู่ อย่างงั้นบวก attack ไปเลยอีกสี่นี่อัดมัน เล่นเข้าไป โอ้ยแต่มันใช้ท่าทีละสี่ใบเลยเหรอ อ๋อทอยเต๋าสี่ใบโอ้ยอย่างนี้แต้มก็เยอะดิอัดทีละเก้าทีละเอ้ามันอัดศูนย์น่ะ อัดมันศูนย์น่ะเวรกรรมมันอัดเราเก้า โอ้ยมันทอย ค่าอัดเยอะนี่หว่า เอาคืนมันดีไหมเนี่ย มา stun trap เอ้ยอย่างนี้ต้องเพิ่มหลบหลีกเหรอ ไอ้นี่มันหลบหลีกอะไรวะ evade trap หลบหลีก trap ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้โอ้โห อันนี้ก็ evade trap นี่ว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบงั้นใช้ใช้ไปเหอะให้มันหายไป ไม่มีประโยชน์ สู้มันอะ แล้ว พลัง วัด แล้ว โอเคมันก็สู้ อย่างงี้ผมไม่สวนดีกว่าแต่ผมเล่นการ์ดการ์ดหก การ์ด double แต่ defense เราสองเองเบิ้ลไปก็ไม่ไม่ไม่ work ว่ะ เอาบวกอีกหกดีกว่า เนี่ยเหลือศูนย์เหลือศูนย์อัดไม่เข้า อ้าวแล้วเราก็ไม่ได้อัดหรอวะ อ๋อเราไม่ได้เลือก counter attack มันเลยไม่ได้อัดเราตั้งการ์ดเฉยๆโอ้กว่าจะจบนี่นานเหลือเกิน เฮ้ยการ์ดไม่มีไม่มีจั่วเพิ่มแล้วหรอเหลืออยู่แค่นี้แล้วเวรกรรม อย่างนั้นไม่ใช้ไม่ใช้ แล้วจะอัดมันเลยอะได้ไหมอะ ไม่เดินอะ เดี๋ยวไม่เดิน ต้องเดินเหรอวะ อัดมันก็ได้อีกเก้าแน่เลย เฮ้ยมีไปอัดบวกเก้าอุ้ย โอ้ยแต่ทอยได้น้อยอ่ะ โอ้ยมันทอยได้น้อยอ่ะแต้มไม่เยอะอุ้ยมันทอยได้เพียบเลยอ่ะ โอ้ยแต่อัดไม่เข้าว่ะ อู้กว่าจะอัดกันตายโคตรนาน ไอ้คู่นั้นจัดไหมน่ะ เอ้ยมันก็มันก็ไม่เดินมันก็กดอัดเราได้เลยนี่ว่ะ เฮ้ยมันไม่มีอะไรแล้วมันมีแต่การดบวกแล้วก็อะไรเนี่ย แอล อี ไม่มีอะไรงั้นสวนไปเลย ไม่ต้องบวก defense แล้ว มันมีแต่มันไม่มีบวก attack นี่มันก็อัดไม่แรงกันเนี่ยอัดไม่ตายอุ้ยแต่มันทอยได้เยอะอยู่ เอาลดหนึ่งลดหนึ่งทอยทอยได้เยอะอยู่แต่ลดหนึ่ง โอ้เราทอยได้นิดเดียวเองสิบหนึ่งหนึ่งสี่สี่อัดไม่เข้า โอ้มันต้องทอยได้มากกว่าต้องเท่าไหร่วะถึงจะอัดเข้า คู่นี้จัดกันไหมเนี่ยคู่นี้ไปเปิดสมบัติกันนะ เจอเหตุการณ์อะไรวะ อะไรอะสู้อะ สู้กับศัตรูที่เจอในฉากเหรอหรือหรือหรือมันไปตกอะไรสักอย่าง เราสู้เลยได้ไหมเราไม่เดินอ่ะ อ๋อมีนี่หว่านี่ไง attack เลยอ๋อ เออไม่ต้องไปเดิน อุ้ยมันใช้โล่บวกเจ็ดว่ะ งั้นใช้ attack บวกเจ็ดเข้าไปเด้โอ้ทอยได้น้อยอีกแล้วอ่ะจะอัดเข้าไหมเนี่ยเอาตลอดอ่ะลดสี่เว้ย มันจะอัดเข้าเราไหมไม่เข้าเหลือศูนย์ เหลืออีกหก ไอ้นี่ไปแจเอาไอ้นี่ไปแปะเปิดของได้ดิด โอ้ยไอ้นี่มันใช้ฮิวอ่ะบวกห้าอุ้ยฮิวบวกห้าเลยเหรอ เฮ้ยงั้นเราก็ฮิวด้วยดิเราเหลือเก้าเองแม่งฮิวไปสิบเอ็ด สิบเอ็ด เราฮิวก่อนใช้อะไรวะ เลส อ๋อ น่าจะเลสพักผ่อนอ่ะบวกห้าอ่านี่ ฮิวก่อนเพราะความมั่นใจยังไม่ไปตีมัน มันฮิวแล้วก็ฮิว อ่าหาเรื่องต่อหาเรื่องต่อเฮ้ยเรามีอาการ attack บวกเก้าใช้ดิใช้ดิ อัดเคาน์เตอร์สวนมันอุ้ยมันทอยได้โคตรเยอะเลย ลดห้า อุ้ยเราก็ทอยได้เยอะ อุ้ยบวกเก้าอุ้ยมันอัดศูนย์น่ะอะไรวะ เฮ้ย attack บวกอีกเก้ามันมีประโยชน์อะไรเนี่ย บวกไปแล้วมันอัดไม่เข้า เฮ้ยมันมีใครเดินตามไว้ไอตัวสีเขียว เราเลสก่อนเว้ย โดนอัดไปต้องห้า มันยังหาเรื่องมันยังหาเรื่อง ได้มูปุกหนึ่ง สวนไหมสวน สวนด้วยอะไรมีอยู่สองใบไอ้การ์ดใช้ได้มีอยู่ใบเดียวนอกนั้นไอ้เขียวๆออกใช้ไม่ได้เลย อย่างนั้นการ์ดไว้ดีกว่า การ์ดไว้ก่อน ไม่ใช้การ์ดไม่ใช้การ์ดไม่ใช้เก็บไว้ก่อน เออไม่น่าเข้าไม่น่าเข้าโอ้ยหนึ่งเว้ย เราไม่ได้ทำอะไรมัน เสียเวลาชิบเอง เราเก็บได้หินมั้งโอ้ยเราเก็บได้หินนี่หว่าพวกนี้มันเลยตามมากันหมดเลยทีนี้ <laughs> สวยยิ่งไหม อัดมันไปเลยดีกว่า เอาให้เลี่ยง ไม่มีของอ่ะ เออได้เยอะได้เยอะปัก อุ้ยลดศูนย์น่ะ อะไรวะทอยการ์ดได้ตั้งสี่ใบได้ตั้งเยอะอืมอัดไม่เข้าอ่ะ มันก็อัดเราไม่เข้า อย่างนี้วางแถบอะไรแต่วางแถบก็อดเดินอีกอะ เฮ้ยมันอัดไม่เข้าอย่างนี้สวนเนี่ย ไม่ต้องใช้การ์ด ปากลดศูนย์เนี่ย อัดมันคืน เยอะไหม ปึ๊กลดเก้าเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อัดมันให้ตายก่อนไอ้นี่มา เนี่ย มันโดน แต่ให้ตายเลยดีกว่าเลย ผมตี มันใช้การ์ดบวก defense อุ้ยได้เยอะได้เยอะตายไหม ไม่เข้าอ่ะ ศูนย์น่ะ มันต้องทำยังไงให้มันได้ วะ ไอ้สองนี้มันก็จะเรามา มันฮิวแล้ว กาย จะมาเราแย่แล้ว ฮิวก่อนดีกว่าสิบสอง บวกอีกห้าหน่อย ไอ้นี่ไปสู้บอสเหรอไม่สู้ไอ้นี่ก็ฮิวเว้ยหนีตาย ไอ้นี่มาแจมแล้ว เอ้ยมันไปเอาของว่ะ เอ้ยหัวหน้าตายบอสบอสตามอ่ะ ไม่สนละอัดมันอย่างเดียว สู้กันมันสู้ยากว่ะ หนึ่งหนึ่งห้าหกอ่ะ เข้าไหมไม่เข้า มันต้องเช็คบวกยังไงวะคิดคะแนน คิด คิดค่าพลังอะ Attack สี่ Attack สอง Attack สอง Attack Defense สามอัดไม่กันไม่เข้าอ่ะ อัดสวนอย่างเดียวมันอัดเราไม่เข้าหรอกเราก็เติมพลังแล้ว อัดสวนอุ้ยมันได้เยอะว่ะ อุ้ยลดสี่เลย ได้เยอะไหมสองสองห้าหก ก็หลายแต้มนะไม่เข้าอ่ะสองสองห้าหก โอ้ พักลบดีกว่ามั้ง <laughs> ไอ้นี่มันไปเปิดของไอ้นี่บอสนี่ก็มาเนี่ย เลสก่อนเว้ย บอสมาเว้ย ไอ้นี่ไปเปิดเลย ไอ้นี่ก็สู้กับเราอย่างเดียวเลยเว้ย อืม เข้าไหม เนี่ยมันไปมันเข้าอะรถสอง หนึ่งหนึ่งหกหกอ้าวได้เยอะอยู่นะ มันรถศูนย์เนี่ย โอ้ ไอ้นี่ไปเปิดของแล้วมั้ง อ่า อุ้ยได้อะไรได้เสื้อสมุไร นี่โอ้ยนี่มาอ่านเราอ่ะเลือกอ่านเราไอ้บอสไอ้เบไอ้บอสเวนเนี่ย มันเยอะป่ะวะ ไม่เห็นค่าพลังมันด้วย ได้ป่ะสามหนึ่งสามสามเออลดศูนย์ สวนมันเนี่ยอุ้ยหกสองสี่สาม ลดหนึ่ง เฮ้ยแล้วโดนหนีไม่ได้อ่ะ <laughs> โดนติดมุมอย่างเงี้ยเนี่ยมุมไม่ได้จริงๆด้วยมันไม่ให้มุมสวยละ เฮ้ยสวยละ อุ้ยสองหกสามอะไรอ่ะ ไม่ลดศูนย์อีกอ่ะ มันก็ใช้เคาน์เตอร์ว่ะ อุ้ยลดสี่อ่ะ แย่เลยติดมุม <laughs> โดนลุมสองคน โอ้ยนี่ก็เลือกอัดเราอีก ตายแล้วมึง ติดมุม โอ้ยลดหนึ่งอีก หนึ่งหกสองห้า ปึ๊กลดหนึ่ง เฮ้ยใจอีเวนต์อะไรรถติดกับดักรถสี่ โอ้ยหัวหน้ามันก็มาอัดกูไอ้บ้า ห้าหกห้าสี่หนึ่ง รถสองโอ้แย่ว่ะ อุ้ยสามสามหกสองหกเลยอะ รถหนึ่ง พักผ่อนก่อนสิ โดนลุมอ่ะ <laughs> ลุมกันเข้าไป มันอัดกันไม่ถึงห้าแล้วมันเติมพลังได้ห้ามันก็ มันก็รอดสิวะ ขนาดทอยได้เยอะๆยังอัดไม่ถึงห้าเลย มันเติมตาถึงตามันเติมพลังทีหนึ่งมันก็ห้ามันก็ รอดสิวะ ไอ้นี่ติดอะไรนะ โดนหนามแทง เฮ้ยมึงไปอัดตัวอื่นได้ไหมหัวหน้าเนี่ยมันก็เลย <laughs> ใครไปปลุกมันออกมาวะ ศูนย์ ยิงมาหน่อยปึ๊กหกตายไหม ยังไม่ตายเลสก่อนเลสก่อน ฟื้นมันก่อนสิบเก้า ไอ้นี่ก็จะไปเปิดกล่องเมื่อ เคาน์เตอร์มันอย่างเดียว ปาก ลดศูนย์ ใส่บอก ห้าสามหกสอง ก็เยอะอยู่นะลดสามเอาแล้วเหลือแปด ซ่าอีกไหมซ่าอีกไหม ไอ้นี่ไปช่วยจัดการเนี่ย ไอ้หัวหน้ามันก็อัดแต่กูเนี่ยไอ้ห่านี่ช่วยกันลุมไม่ลุมไอ้ตัวนั้นให้มันตายไปอุ้ยทอยได้เยอะใช่ไหมลดศูนย์เว้ย รอดเว้ยอุ้ยสามห้าสองห้า ลดหนึ่ง พลังมันเหลือเท่าไหร่วะ ส่องมันได้ไหม toggle status อ๋อเนี่ย ดูโอ้ใครมีของอะไร เฮ้ยเราได้หินที่มันจะให้หาใช่ไหมเนี่ยเออ target item จริงด้วย อยู่ที่เรามีหน้ามันมันลุมแล้วหัวหน้ามันเกี่ยวอะไรเรา ค่ายเฮียนไอ้นี่ก่อนเหลือแปด เหลือแปดใช่ไหม เดี๋ยวมันก็เติมพลังอีกอะพูดถึงค่าไปเลยดีกว่ามั้ง เหลือห้าเหลือสามแล้วอัด ห้าเหลือสาม เหลือศูนย์ อัดเข้าสองอีก เหลืออีกสามถึงตามันอย่าเพิ่งเติมพลังนะเอาให้เดี้ยงมัน ไอ้นี่แอบวางกับดักนี่ว่ะวางอะใช้ป่ะ เนี่ยมันก็เติมพลังอีกถึงตามัน ไอ้นี่ ไปช่วยเนี่ยไอ้มันใช้โอ้โห โอ้เก็บธงฟื้นพลังสิบเก้าอ่ะ เต็มเลยอ่ะ มันไปเหยียบกับดักรถสี่รถอะไรแล้วไปต้องเยอะแล้วนะ มันเก็บธง ตายไหมไปเยี่ยงรถอีกห้า จริงๆฆ่าบอสก็ดีเหมือนกันนะผม สิบหกเติมเติม อัดดีกว่าเดี๋ยวบอสก่อนไอ้นั่นมันอัดแล้วก็เติมพลังบอสมันไม่เติมเนี่ย มันหายไปเลยไม่ใช่บอสหายแล้วเอเอเสียบแทนอีกมาปิดมาปิดรู เอ๊ะให้ของ ไอ้น่ะเดี๋ยวพอบอสตายนั่นมาปิดรูไม่ให้เราเดินหนีอีกสวยยิ่งเลย นี่ไอ้นี่ฟื้นก่อนเออไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มาปิดรูป่ะ <laughs> มาปิดรูแทนบอสอีก สวยยิ่งหายเลยไม่ต้องออกไปไหนอะ ลดหนึ่งโอ้ยติดอะไรสถานะสั่น อัดอัดคืนไม่ได้บ้าเอ้ย โอ้ยใช้การ์ดก็เลยไม่ได้อยู่ในสถานะสั่นทำอะไรไม่ได้ โอ้ยโดนควบคุมนี่ว่ะมันอัดเองด้วยตะเกีย โดนไอ้นั่นควบคุมโดนไอ้คนนั้นควบคุม เวรกรรมแล้วเหลือสิบเอ็ดฮิวก็ฮิวไม่ได้แล้วซวยแล้วคราวนี้ วิเลยนี่สะสมการ์ดเลยวะเนี่ยบวกพลังโจมตีอะไรกับป้องกันอย่างเดียวเลย อ้าวหายแล้วเว้ย หายแล้วก็อัดสวนดิ ไอ้การ์ดแท็บอะไรไม่มีประโยชน์เลยอยากจะดิสทิ้งว่ะ หนึ่งสองห้าหนึ่ง ลดไม่เข้า โอ้เหลือสิบเหลือเก้าไอ้นี่ก็อัดกูไอ้บ้าเนี่ยโอ้ยแล้วการ์ดแปดสี่หกโอ้โหบวกแปด อู้ อู้สิบเดี้ยงเลย <laughs> เออยึดมันยึดไอ้เนี่ยไปแล้วอ่ะ ไปเกิดใหม่ตรงนี้ พลังสิบ โอ้ยมันเอาไอ้นั่นไปแล้วอ่ะ ไอ้นี่ก็ไปเอาคืนมั้ง เนี่ยไม่ยอมไอ้ไอ้นั่นเอาไปแล้ว เอาหินมาละ สู้มัน มันมีติดติดสถานะอะไรวะติด speed เหรอ ไอ้นี่หนีแล้วว่ะ เฮ้ยมันจะไป exit แล้วว่ะ วางแท็บเล่นเนี่ย เต็มไปหมดเลยกำจัดการ์ดเดินได้หนึ่ง <laughs> โอ้ยรันทดจริงๆจะไปเอาธงเขียว ไม่เอาไปดักมันก่อน โอ้ยแต่ยี่สิบกว่านาทีผมเล่นเพลินเลยนะเนี่ยเนี่ยเกมนี้มันก็สนุกนะนะอ่ะอันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ อันนี้ผมให้มันมันมันมีแผ่นโซนี่เหลืออยู่นะครับผมให้ลูกค้ารายนี้ไปเลยเนาะ เนี่ยนะครับแล้วก็ test ให้เรียบร้อยเนี่ยเปิดเล่นได้สบายสบายเพลินๆเลยนะครับนะแผ่นยังใหม่อยู่ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับยังใหม่กิ๊กอยู่ นะเปิดเล่นได้สบายเนี่ยผมให้ลูกค้าไปเลยนะครับก็ใครสนใจเกมนี้ก็สั่งสั่งสั่งมาได้เลยนะครับนะโอเคเรียบร้อยนะครับก็วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับโอเคแผ่นเดียวเนาะ ขอบคุณครับผม